สัปดาห์นี้จะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศพิธีปัจฉิมนิเทศและมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงหรือวกส.รุ่นที่ 3 เพื่อเป็นเสาหลักขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทย
ขออวยพรให้วกส.ทุกคนร่วมสืบสานรักษาและต่อยอดภารกิจการเกษตร
สะท้อนถึงความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาภาคเกษตรไปอย่างมีประสิทธิภาพและก็ประสบผลสำเร็จ
เป็นหลักสูตรที่กระทรวงเกษตรเชื่อมโยงของทุกภาคส่วนมาพัฒนาภาคการเกษตรครับผม
ต้องขอขอบคุณหลักสูตรขอบคุณพี่แดงแล้วก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับพี่ๆทุกคนนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือ
ทำยังไงจะก้าวข้ามเพื่อให้การเกษตรในประเทศไทยเนี่ยแข่งขันได้ในเวทีโลก
บริหารจัดการน้ำเพื่อประเทศของเราโดยเฉพาะภาคการเกษตรครับ
เพื่อช่วยกันพัฒนาการเกษตรของไทยตลอดไปครับ
ได้พัฒนาความรู้เกี่ยวกับภาคการเกษตร เพื่อนำไปใช้ในการช่วยเหลือประเทศชาติต่อไปครับ
ช่วยกันขับเคลื่อนพัฒนาเรื่องเกษตรกรรมของประเทศไทยเรา
พืชผลทุกตัวเนี่ยเกี่ยวกับการเกษตรที่เราทำ
ต้องร่วมมือกันอย่างเงี้ยเห็นภาพตรงนี้คือความสวยงาม
ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็เราต้องร่วมมือกันแล้วก็ทำขับเคลื่อนให้สำเร็จยิ่งขึ้นนะคะ
วันอาทิตย์นี้บ่ายโมง 10 นาที